สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมนะทีเด็ดเต้ยโศก V2 อีกแล้วนะครับนะ ก่อนอื่นนะครับก็มีสรุปบิลนิดหน่อยนะเต็งๆที่ผมให้ไปเมื่อวานสำหรับใครที่ติดตามแค่ช่อง V2 นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง นะฮะอ้าวอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรนะฮะเต้ยโศกไม่ใช่คนบ้ากามนะครับไม่ใช่อย่างที่เห็นนะครับนะแหมแคปจอไปแกล้งเพื่อนเฉยๆนะฮะอ่ะนี่นะฮะเต็งๆที่ผมให้ไปเมื่อวานใน YouTube นะครับนะก็ตัวแรกเลยให้เป็นรองเซบีย่านะครับราคาครึ่งเม็ดก็โดนตามหมีอัดไป2ลูกนะโดนแดกเต็มเป่านะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งให้เป็นรองเอเวอร์ตันนะฮะแล้วก็รองเอเวอร์ตันในราคาปอครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ส่งเต็มเกม2เม็ดเนี่ยจบ 2-1 กินเต็มกันไปนะฮะแล้วก็เมื่อวาน VIP ที่ให้ในกลุ่ม LINE นะครับนะก็ให้เป็นรองดันดียูไนเต็ดราคาครึ่งลูกแล้วก็ต่ำเต็มเกม2เม็ด จบ 2-2 นะก็ได้หน้าบอลแต่เสียบินสกอร์ต่ำนะครับแต่ก็ยังได้กำไรอยู่ดีเพราะว่า <coughs> หน้าบอลเนี่ยจ่ายน้ำมากกว่า บินสกอร์ต่ำนะครับนะส่วนทีเด็ดสกอร์สูงเมื่อวานที่ได้โศกแปะไว้ให้ใน YouTube นะครับก็เป็นเลเวอร์คูเซ่นเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะสูง3เมตรนะครับก็จบ 4-1 นะ ก็กินเต็มไปอีกบินหนึ่งนะครับนะก็เมื่อวานนะครับให้ไป6บินนะครับกิน4ตาย2จบกำไรนะครับก็ใครที่ตามก็แสดงความดีใจด้วยนะครับอ่ะมากันไวๆเลยนะครับ วันนี้เนี่ยคลิปแรกได้ส่งให้ไปแล้วนะก็คือให้เป็นต่อบาซ่านะครับแล้วก็สูงเต็มเกม3เมตรเจอกับเรอัลโซเซดัดแต่ส่วนคลิปเนี้ย เต้โศก ชั่งใจนะฮะจริงๆอยากจะไปให้บอลเล็กด้วยแต่แหมวันนี้บอลเล็กมันก็ไม่มีอะไรที่แบบน่าสนใจอะนะ ก็เลยมีอยู่2คู่มีอยู่2คู่ที่เต้โศกยังตัดสินใจไม่ได้นะก็เป็นฟิออร์กับอินเตอร์มิลานนะครับตอนแรกก็จะให้ลองฟิออร์แหละเพราะว่าด้วย rate ราคาน้ำแบบนี้เนี่ย962ฝั่งเนี่ย บอลลองมาแน่แม่จ๋านะฮะแต่ ไม่ชัวร์ว่ะบอกตรงเลยไม่ชัวร์แต่ถ้าใคร อยากจะลองเอาไปสัมผัสดูก็ได้นะครับเต้โศกแถมให้แล้วกันก็เป็นลองฟิออร์เจอกับอินเตอร์มิลานนะใน rate ครึ่งควบลูกนะครับนี่เลยน้ำ96กดไปเลยนะฟิออร์นะใครที่สนใจก็ จ้วงกันได้นะครับอ่ะมากันที่ทีเด็ดของเต้โศกเลยวันนี้เลยแล้วกันเต้โศกตัดสินใจแล้ว ก็เตะเวลาตี 2นะครับก็เป็นฟุตบอลอังกฤษนะแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับนะ rate เนี่ยราคาหน้าบอลเปิดมาที่2ลูกถ้วนนะครับแมนซิตี้เป็นทีมต่อนะ แล้วก็ rate ราคาน้ำของแมนซิตี้เนี่ยอยู่ที่ 0.84 ค่อนข้างที่จะแห้งเลยนะครับแต่โอกาสกินเดิมพันเต้โศกมองว่า มีสูงแหละนะครับมีสูงเลยตอนแรก เมื่อเช้าที่ดูเนี่ย ตอนนี้นะ2 เม็ดตอนแรกมันแค่ อยู่ที่ลูกครึ่งควบ2นะครับตอนนี้ไหลไป2ลูกแล้วโอเคถ้างั้นก็ชัวร์แล้ว ส่วนเรทสกอร์สูงเปิดไปที่3 เม็ดถึง3 เม็ดครึ่งนะครับแต่เรทสกอร์สูงเนี่ย มันดูแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าหน้าบอลเปิดมา2 เม็ดเนี่ยสกอร์สูงก็ควรจะอยู่ที่3 เม็ดครึ่ง ไหลไปถึง4นะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะ แล้วก็มาเช็คสถิติกันสักเล็กน้อยของ2ทีมนี้แล้วกันนะฮะ มีพี่ๆน้องนะฮะหรือว่าบางคนบอกว่าวันนี้คู่นี้บอลงานแน่เลยนะฮะเต้โศกก็ไม่รู้สินะแต่ดูตัวอื่นมันก็ไม่น่าเล่นแล้วนะครับก็มีฟิออแหละที่เต้โศกจะให้นะฮะ แล้วก็มีคู่หนึ่งที่ตอนแรกว่าจะให้แต่ในเว็บมันไม่มีให้แทงก็คือแบมฟอร์ดเจอกับบริสตอลซิตี้นะเรทราคาเนี่ย1 เม็ด แต่ในเว็บมันไม่มีให้แทงนะครับถ้า มันเปิดให้แทงนะครับเต้โศกแนะนำเลยแบมฟอร์ดมาแน่แม่จ๋านะยังไงวันนี้มี2 เม็ดแน่ๆนะทีมอันดับ4ของแชมเปี้ยนชิพนะครับ นะเพราะว่าตอนนี้ต้องทำแต้มเพื่อจะขยับ หนีขึ้นไปเล่นลีกสูงสุดนะครับยังไงแบมฟอร์ดมาแน่นะถ้าเว็บเปิดให้แทงเมื่อไหร่ก็จัดได้เลยนะต่อแบมฟอร์ดไปราคา1 เม็ดนะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งที่เต้โศกจะให้นะแต่ไม่กล้าว่ะใจไม่ถึงวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะก็เป็นต่อบาก้านะเจอกับยูเนียน เตอร์เลียนเซ่นะฮะในราคา ลูกครึ่งควบ2นะครับแต่มันเปิดราคาเยอะไปเลยไม่กล้ากดกลัวมันจะหูขาดนะฮะ ก็เอามาให้คู่ง่ายๆแล้วกันนะฮะแมนซิตี้เจอไบรตันนะฮะก็มาเช็คสถิติกันสักเล็กน้อยแล้วกัน สถิติการพบกันนะฮะต้องย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะวันที่12เดือน7 2020นะครับไบรตันเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไปถึง5-0นะฮะแล้วก็วันที่31เดือน8 2019เนี่ย แมนซิตี้นะเปิดบ้านถล่มไบรตันถึง4-0ที่เหลือก็ดูตามหน้าจอท่านเลยแล้วกันเดี๋ยวเต้โศกจะซูมหน้าจอเข้าให้อีกนะสำหรับคนที่เล่นในมือถือแล้วมองไม่เห็นเต้โศกเข้าใจนะบางทีท่านมีอะไรที่ แบบว่า ขัดใจพวกท่านคอมเมนต์มาบอกเต้โศกได้บางทีเต้โศกครับจอเล็กไปเต้โศกครับเสียงอู้อี้ไปบอกได้เลยเดี๋ยวเต้โศกจะพัฒนาให้พี่ๆน้องไปเรื่อยๆแล้วกันให้มันดีที่สุดนะครับ อ่ะนี่วันนี้ก็อัดคลิปไปประมาณ6รอบแล้วนะรอบแรกไม่มีเสียงรอบ2ไมค์แตกรอบ3อะไรก็ไม่รู้เละเทะไปหมดนะฮะอ่ะบ่นมากพอแล้วนะครับก็มาที่สถิติ10นัด ล่าสุดของแมนซิตี้เลยแล้วกันนะก็ย้อนกลับไปเมื่อวันที่10เดือน1 2021นะครับแมนซิตี้เปิดบ้านเจอกับเบอร์มิงแฮมนะก็อัดไป3-0นะครับแล้วก็วันที่7เดือน1 2021เนี่ย แมนซิตี้นะเปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้2-0ในบอลคาราบาวคัพถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้คาราบาวคัพอันนี้ FA คัพนะครับ แล้วก็วันที่4เดือน1 2021เนี่ยแมนซิตี้นะ บุกไปเยือนเชลซีนะครับเอาชนะไปได้3-1ที่เหลือก็ดูตามหน้าจอของท่านเลยนะฮะ แล้วก็ <coughs> มากันที่สถิติ 10 นัดล่าสุดของไบรตันนะครับก็วันที่11เดือน1 2021เนี่ย ไบรตันนะบุกไปเจอกับนิวฟอร์ดเคาน์ตี้นะฮะก็เสมอไปได้ 1-1 นะฮะแล้วก็วันที่3เดือน1 2021เนี่ยไบรตันเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันไป 3-3 นะครับแล้วก็วันที่30เดือน12 2020เนี่ยไบรตันเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไป 1-0 นะครับที่เหลือก็ตามนี้นะฮะ อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะฮะแมนซิตี้อยู่อันดับ5นะครับแข่ง15ชนะ8เสมอ5แพ้2ได้20เสีย ได้24เสีย13นะมี29แต้มนะฮะ ส่วนไบรตันโอ้โห เกือบจะอยู่พื้นที่สีแดงอะนะไบรตันก็แข่ง17โอ้แข่งมากกว่าด้วยนะฮะแข่งมากกว่า2นัดชนะ2เสมอ8แพ้ถึง7ได้21เสีย28เสียประตูค่อนข้างที่จะเยอะนะมี14แต้มนะครับก็ประมาณนี้นะ ส่วนทัศนคติ ของคู่นี้เต้โศกมองว่า เอาสิ่งที่เต้โศกมั่นใจก่อนเลยแล้วกัน เต้โศกมองว่าวันนี้ที่เปิดเลทมา2เม็ดเนี่ย <coughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เปิดเลทมา2เม็ดเนี่ย อ่ะ1แหละ ถึง2เม็ดแน่ๆวันนี้นะครับถึง2เม็ดแน่ๆนะสำหรับแมนซิตี้นะฮะ แต่ เต้โศกไม่มั่นใจว่าเม็ดที่3เนี่ยมันจะมาไหมนะครับนะเม็ดที่3จะมาไหมเพราะว่าเลทราคาน้ำแบบนี้เนี่ยจ่ายน้อยเหมือนบาร์เซโลนาเป๊ะๆเหมือนคู่แรกที่เต้โศกให้เลยนะเหมือนประมาณว่าเจ้ามือไม่กล้าจ่ายเต็มนะครับเนี่ย คือ2เม็ดมีแน่นะฮะแต่นะฮะราคาน้ำของสกอร์สูงน่ะมันล้นไปมันล้นแดงๆแบบนี้มันแปลก นะต้องบอกเลยว่ามันแปลกนะครับ ก็คือเลท สกอร์สูงต่ำเนี่ยราคาน้ำให้ไปทางต่ำก็แสดงว่า ไม่น่าจะ ถึง4ลูกแต่3เม็ดมีแน่แต่ไปลุ้นเม็ดเดียวเอาอะไปลุ้นแค่เม็ดหนึ่งเอาอะนะครับนะ ก็เตอร์ส่งมาว่ามันขัดกันนะทั้ง ราคาน้ำหน้าบอลแล้วก็ราคาน้ำของสกอร์สูงเนี่ย ราคาน้ำหน้าบอลเนี่ย2เม็ดมีแน่ส่วนสกอร์สูงเนี่ย ไม่ถึง4ลูกแน่ๆนะครับ นะไม่ถึง4ลูกถ้าจบ3ลูกนี่คือเสียครึ่งนะสกอร์สูงเนี่ยกดเลทเนี้ยนะ ก็ ส่วน สูงครึ่งแรกก็ เปิดมาที่ลูกหนึ่งไหลไปลูกครึ่งก็เท่ากับต้องครึ่งแรกต้องจบ 2-0 เนี่ย เตอร์โศกก็มองว่ายากไปอยู่ดีนะสำหรับแมนซิตี้ใน เวลานี้นะ ถึงให้เจอไบรตันก็ตามทีเถอะนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเต้ยโศกเลยมองว่า หน้าบอลเนี่ยนะครับถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง เลทราคาน้ำที่มันน้อยจัดๆนะถ้าใครไม่ซีเรียสนะให้มากดเลทนี้ ลูกครึ่งควบ2นะครับน้ำจะจ่ายอยู่ที่ 0.67 นะน้ำจะจ่ายอยู่ที่ 0.67 นะครับ แต่น้ำมันน้อยจริงแหละแต่โอกาสกินเดิมพันเนี่ยมันค่อนข้างจะชัวร์และปลอดภัยนะต่อการเสียตังค์นะครับนะก็อยากจะ ให้พี่ๆน้องมากดเรทราคานี้เอาแต่ถ้าใครมั่นใจว่าวันนี้แมนซิตี้ 3-4 ลูกมาแน่แม่จ๋าเนี่ยให้กดเรทราคาบนเลยแต่เต้โศกนะฮะ เลือกที่จะกดเรทราคานี้แต่วันนี้บอกเลยนะ น้ำแห้งมากนะครับน้ำแห้งมากแต่ ไม่รู้สิมั่นใจราคานี้กดเลยละกันนะไม่รู้จะหาคำพูดอะไรมากล่าวแล้ว มั่นใจเรทราคาเนี้ยนะฮะ ใครไม่ชอบเรทราคานี้ก็หนีไปราคาบนได้นะฮะเต้โศกไม่ได้ว่าอะไรนะแต่มองว่าวันนี้ เม็ดที่3จะงอกออกมาเนี่ย เต้โศกว่าเหนื่อยแล้วนะ แล้วยิ่งใครไปกดเรทราคาบนแล้วไปย้ำไปกดสกอร์สูงเต็มเกมเรท3เม็ด3เม็ดครึ่งเนี่ย ลุ้นเม็ดที่3ว่าเหนื่อยแล้วต้องไปลุ้นเม็ด4อีกปวดหัวกระบาลแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเต้โศกจะต่อแมนซิตี้ด้วยเรทราคานี้นะแล้วก็ไปกดสูงครึ่งแรกด้วยเรท1ลูกนะโหแต่น้ำแห้งจัดเลยว่ะ น้ำแห้งจัดแต่ต้องเอาหน่อยอะนะก็ กดเลยสูงครึ่งแรก1เม็ดนะน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.46 นะฮะย้ำนะฮะว่าแห้งจัดๆนะถ้าใครไม่ชอบ น้ำแห้งๆแบบนี้ไม่จำเป็นต้องกดนะฮะเตือนเลยนะครับอ่ะใส่หยอดๆไปละกัน300นะฮะใส่หยอดๆไป300สูงครึ่งแรกนะ1เม็ดแล้วก็ ต่อแมนซิตี้ครึ่งแรกด้วยนะอ่ะต่อแมนซิตี้ครึ่งแรกเรทราคาครึ่งเม็ดด้วยนะครับ อ่ะน้ำ52เนี่ย กดไป300เนี่ย ก็คือเท่ากับคลิปเนี้ย ได้3บินอะแต่ราคาน้ำใจแห้งหน่อยแต่เต้สกตัดสินใจเลือกกด3บินเอาราคาที่มันต่อน้อยที่สุดอะนะครับ ก็ขอสรุปบินในวันนี้เลยแล้วกันนะของคลิปนี้นะเต้โศกก็ให้เป็น ต่อแมนซิตี้เจอไบรตันนะครับนะด้วยเรทราคาลูกครึ่งควบ2นะฮะน้ำ 0.67 แล้วก็ต่อแมนซิตี้ครึ่งแรกนะครับด้วยราคาครึ่งเม็ดนะ ราคาครึ่งเม็ดน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.52 นะครับแล้วก็สูงเต็มเกม1เม็ดนะเอ้ยไม่ใช่สูงเต็มเกมสูงครึ่งแรก1เม็ดนะครับน้ำจ่ายอยู่ที่ 0.46 นะครับนะก็3บินเน้นๆกันไปนะฮะใครที่ชอบก็ตามขัดก็สวนได้ตามสบายเลยนะครับ โอเคฮะก็ประมาณนี้ ส่วนคู่ฟิออเนี่ยที่เต้ส่งให้ลองฟิออเนี่ยตอนแรกน้ำ962ฝั่งเนี่ยนะเนี่ยตอนนี้มาเป็นน้ำ95กับ97แล้วนะครับอันนี้เป็นตัวแถมให้นะเต้โศกขออนุญาตไม่ลงบินนะครับนะคู่ไอตัวฟิออเนี่ยนะเจอกับอินเตอร์นะครับ นะแถมไม่ให้ถ้าใครสนใจก็ เอาไปเป็นรวมเป็นสเต็ปของท่านก็ได้นะฮะลองฟิออนะเพราะมันเป็นบอลถ้วยของอิตาลีด้วยนะอินเตอร์มิลานน่าจะไม่ค่อยเอาจริงเอาจังสักเท่าไหร่หรอกในวันนี้นะครับแล้วทีมกลางๆระดับฟิออเนี่ยบอลถ้วยเล็กๆเงี้ยสำคัญต่อทีมระดับกลางๆมากนะบอกเลยนะครับ โอเคฮะ แล้วก็ส่วนใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่ม LINE VIP นะครับก็ให้แอดไลน์มาที่มุมขวาล่างของหน้าจอได้เลยนะฮะหรือว่า ท่านใดนะฮะมองไม่เห็น ID Line ถ้าคนเล่นในมือถือบางทีเขามองไม่เห็น นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่ง อ่ะ หาไอ้นี่ก่อน ID Line ก่อนแป๊บหนึ่ง มันจะ ID Line มันจะ @hong 84 ตัวนะครับที่สำคัญอย่าลืมแอดด้านหน้าด้วยแต่ถ้าลืมแอดด้านหน้าท่านจะ ค้นหาเต้โศกไม่เจอนะครับอ่ะนี่ขึ้นให้จอใหญ่ๆนะสำหรับใครที่เล่นในมือถือนะฮะย้ำอีกทีนะฮะ @hong 84 ตัวอย่าลืมแอดด้านหน้านะครับโอเคฮะ1 2 3เต้โศกขออนุญาตเอาลงก่อนนะครับอ่ะ แล้วในกลุ่ม Line VIP มีอะไรนะฮะมันมีดีอะไรทำไมกูต้องเข้าด้วยเต้โศกก็ต้องบอกว่า อ่ะเดี๋ยวโชว์แล้วกัน นี่คือตาราง เต็งเดี่ยวเต็งเน้นที่เต้โศกให้ไปในฟรีๆใน YouTube อ่ะให้ฟรีใน YouTube อ่ะนะเนี่ยโอกาสกินเดิมพันก็เห็นอย่างชัดเจนนะฮะ โดนแดกไป5วันนะฮะได้แดก4วันนอกนั้นเสมอตัวนะก็อาจจะขาดทุนนิดหน่อยแต่มันยังไม่ครบเดือนมันยังสรุปผลอะไรไม่ได้มากมายนะครับ แต่ส่วนทีเด็ด VIP เนี่ยของเดือนมกราเนี่ยที่เต้โศกให้ไปเนี่ยนะเห็นไหม โอกาสกินเดิมพันเนี่ยมันชัวร์กว่านะฮะมันเสียแค่2เสียเต็ม2เสียครึ่งหนึ่งนอกนั้นเสมอตัว3แดกเต็ม3นะครับ ตอนนี้เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยเต้โศกยังไม่ได้คำนวณทุกๆบินนะว่าค่าน้ำอะไรมันจ่ายยังไงแต่เต้โศกคิดว่าน่าจะได้กำไรนิดหน่อยแหละสำหรับทีเด็ด VIP เดือนมกรานะฮะ กี่วันที่ให้มาเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 วันเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยน่าจะได้กำไรนะครับ ใครที่สนใจก็แอดไลน์มาที่มุมขวาล่างของหน้าจอได้เลยนะฮะ บอกเลยนะฮะว่ากติกาการเข้ากลุ่ม VIP เนี่ยง่ายนิดเดียวนะฮะแอดแล้วก็ทักมาได้เลยนะว่าเต้โศกครับผมอยากเข้ากลุ่ม VIP นะโอเคครับ ส่วนใครนะฮะสนใจนะหรือว่ากำลังมองหาเว็บลงทุนที่ปลอดภัยมั่นคง 100% อยู่เต้โศกก็แนะนำนี่เลยฮะเขาเป็นสปอนเซอร์ให้เต้โศกอยู่นะฮะ Hattrick 787นะฮะเว็บนี้ปลอดภัยมั่นคง 100% แน่นอนนะใน Hattrick มีอะไรบ้างนะฮะก็เดี๋ยวขอโฆษณานิดนึงนะฮะ ก็ต้องบอกว่าหน้ากีฬาฟุตบอลเนี่ยมีให้เลือกเล่นมากมายนะฮะก็หนึ่งเลยเนี่ยมีให้แทงหน้าบอลราคาสูงต่ำ <coughs> ต่อครึ่งแรกสูงครึ่งแรกนะฮะมี 3-4 ราคาให้ท่านกดแล้วที่สำคัญนะครับในเว็บ Hattrick เนี่ยเห็นไหม มีแทง ทีมเหย้าทีมเยือนด้วยนะฮะทีมเหย้าทีมเยือนเนี่ยแทงไปเลยว่า วันนี้ทีมไหนจะชนะเอ้ยไม่ใช่วะอันนี้มันเป็นสกอร์รวมสิสกอร์รวมนะสกอร์รวมว่า คู่นี้จะยิงกันถึง3เมตรถึง3เมตรครึ่งไหมนะประมาณนั้นแล้วก็มากันที่ เอ้ยไม่ใช่นี่ประตูรวมอยู่ข้างล่างอันนี้คืออะไร อันนี้คืออังกฤษพรีเมียร์ลีกทีมเหย้าทีมเยือนอันนี้น่าจะแทงว่า ทีมไหนจะยิงถึง3 เมตรถึง3 เมตรครึ่งหรือเปล่าอันนี้เต้ยโศกไม่มั่นใจนะเพราะว่า ไม่ได้สังเกตเลยส่วนมากจะสังเกต ประตูรวมเนี่ยประตูรวมนะฮะน้อยกว่ามากกว่าเนี่ยมีให้แทงหลายแบบนะครับ แล้วก็จะมีเฉพาะ15 นาทีนะ15 นาทีเห็นไหมมันมีแทงแบบหลายแบบอะแล้วก็มีเตะมุมด้วยเนี่ยเต้โศกชอบเตะมุมมากนะเต้โศกบอกเลยนะว่า แทงเตะมุมเนี่ยแม่งได้กินง่ายเนี่ยอย่างเช่น เตะมุมกี่ทีเนี่ยต่อไปเลยเนี่ยจะเหมือนหน้าเหมือนแทงราคาบอลเลยเนี่ยเปิดมา6 ครึ่งนะ6 ครึ่งไหลไป7 ครั้งประมาณนี้เตะมุม7ถ้าเตะมุม8 ครั้งเนี่ยก็คือกินเต็มไปนะฮะอันนี้คือสูงแทงสูงเตะมุม20 ครึ่งเนี่ยถ้าเตะมุมถึง21เนี่ยทั้งเกมนะเตะมุม21 ครั้งก็แดกเต็มไปประมาณนั้นนะครับเนี่ยนะก็จะประมาณนี้ใครที่สนใจนะ แอดไลน์มาได้ที่มุมขวาล่างหน้าจอได้เลยหรือไม่เดี๋ยวเต้โศกจะแปะรายละเอียดของเว็บแฮตทริกไว้ใน top comment ของคลิปนี้นะครับ ก็ยังมีไลฟ์คาสิโนนะฮะไลฟ์คาสิโนเดี๋ยวขออนุญาตกดให้ดู โหมีหลายค่ายอ่ะเนี่ย มีให้เลือกได้หลายค่ายเลยไม่รู้จะโฆษณาอะไรแล้วเนี่ยนะก็ท่านก็ดูตามหน้าจอของท่านเอาเลยนะฮะ มันน่าสนใจจริงๆนะครับ ย้ำนะครับว่า เว็บแฮตทริกเนี่ย ขั้นต่ำแค่100 บาทเท่านั้นนะครับแค่100 บาทนะครับแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่น อยู่ที่ว่า ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ ฝาก500ฟรี100แล้วก็ฝาก 1,000 ได้เสื้อบอลทีมรักของท่าน1ตัวนะครับ ก็ประมาณนี้นะเห็นไหมเกมสล็อตเนี่ยน่าเล่น คือน่าเล่นเยอะมากอะ เกมสล็อตค่ายเนี้ยเต้โศกบอกเลยนะครับ แล้วก็เต้โศกก็ได้ทำคลิปแนะนำเกมสล็อตแล้วก็เทคนิคการเดินเงินเทคนิคการดูเขาไพ่บาคาร่า ในช่องเซียนเต้โศกด้วยนะ ใครที่สนใจก็ฝากช่องเซียนเต้โศกไว้ด้วยนะเข้าไปติดตามกันได้นะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับเว็บแฮตทริก787นะใครสนใจก็แอดไลน์มาที่มุมขวาล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ @hong นะฮะ84ตัวอย่าลืมแอดด้านหน้านะครับโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะก็ก่อนไปก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง V2 ด้วยที่สำคัญกด Subscribe ให้เยอะๆนะฮะเพราะว่าช่องหลักเนี่ยคนกด sub ต้องพันกว่านะฮะช่องรองยังไม่ถึง100เลยนะฮะช่วยเต้โศกหน่อยนะครับนะโอเคครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม